สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ช่วงจังหวะที่ดาวพุธได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ แล้วก็เกษตราธิบดีด้วย ดาวพุธก็คือดาวตัวแทนของคุณเองนะคะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุก็คือบ้าน ทรัพย์สิน ญาตินะคะ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับคุณต่างๆนานาเนี่ยนะคะ ในช่วงช่วงนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการ การจัดการตัวเองด้วยนะคะ การจัดการในเรื่องของบ้าน เรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของยวดยานพาหนะ หรือมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับคนในบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้กิจกรรมต่างๆนานาคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนสมาชิกในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวได้นะคะ ตรงนี้ก็จะโดดเด่นเช่นกันนะคะ แต่ก็ให้พึงระวังในเรื่องของอารมณ์การขัดแย้ง เพราะคุณมีดาว เอ่อ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเนี่ย มาจากภพอริด้วย ทับลักษณ์คุณด้วยนะคะ ในช่วงนี้ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสมีในเรื่องของอะไร มีในเรื่องของสภาพร่างกายนะคะ คุณและคนใกล้ตัว แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรอีก ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นเล็งงานนะคะ เป็นเล็งงานในหลายๆท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงาน และมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ ส่วน เอ่อบางท่านก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มีการผิดใจกันกับใครก็ได้ในสายงาน หรือความกดดัน หรือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความอึดอัด ความเสื่อมเสียเกียรติ ความแบบว่าความโดนกดดัน การโดนใส่ร้ายอะไรต่างๆนานา ก็ต้องควรระวังด้วยนะคะ ในช่วงนี้ แต่ก็จะมองในมุมมองว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นน่ะ มันไปตกตำแหน่งมหาอุดไง คุณก็สามารถจัดการได้ นะคะ อ่า แล้วก็ใครที่ทำงานที่ต้องไปติดต่อสื่อสาร งานที่ต้องติดต่องานที่ต้องสื่อสารนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอยากจะ ทำอะไร ไม่เปิดเผยใหม่ๆ การเรียนรู้อะไรต่างๆนานาของคุณนะคะ อันนั้นน่ะก็จะเด่น ไอเดียความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ก็จะเด่น ก็จะเป็นโอกาสของคุณด้วยในช่วงนี้ นะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้นะคะ การค้าการขาย นะคะ การ การเปิดร้านค้าร้านขายต่างๆนานางานออนไลน์ต่างๆนานานะคะ งานทางไกล นะคะ ก็จะเด่นเช่นกันนะคะ และที่สำคัญชาวมิถุนช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ จะมีเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของคุณเนี่ยบางครั้งบางคราวคุณอาจจะไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันจุดประกายความคิดของคุณได้นะคะ ที่คุณอยากจะเอา สิ่งของเหล่านั้นมาทำการค้าการขายก็ยังได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวมิถุนค่ะ เป็นยังไงบ้าง แต่ละเรื่องของคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในเรื่องของ อ่าการงานนะคะ และเรื่องของ บ้าน ครอบครัวต่างๆนานา ชาวมิถุนช่วงนี้จะมีชีพจรลงเท้า นะคะ บางท่านได้เดินทางแบบปุบปับ แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาจากการเดินทางได้ นะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะมีโชคได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ โชคอาจจะเป็นในเรื่องของของได้อะไรมา หรือการที่ต้องเดินทางไปติดต่อผู้คน หรือคุณจะมีโอกาสได้ติดต่อผู้คนสังคมใหม่ๆนะคะ หรืออย่างเช่นที่บอกแหละคุณอาจจะได้อะไรมาความคิดไอเดียแปลกใหม่ มาจากการเดินทางอย่างเงี้ยนะคะ มันได้ทั้งนั้น ค่าใช้จ่ายการเงินก็น่าจะไปกับการเดินทาง <laughs> หรือเปล่า หรือค่าใช้จ่ายการเงินคุณอาจจะได้อะไรมาได้ทรัพย์สินมาได้ เพราะบางท่านได้บ้าน บางท่านได้รถนะคะ ตรงนี้นี่คือโดดเด่นมากๆ ช่วงจังหวะนี้ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดคิดจะจัดการคิดจะทำอะไรโอกาสมานะคะ ของคุณเนี่ยโอกาสมาค่ะ โอกาสแห่งความสมหวัง ความสำเร็จ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะอาจจะมีโอกาสความรุ่งโรจน์ได้ ความสุขได้ นะคะ ตรงนี้นะ ความสุขมาจากการเดินทาง แล้วก็อะไรอีกล่ะการริเริ่ม นะคะ การริเริ่ม การเริ่มต้น การทำอะไรใหม่ๆ ไอเดีย ความคิด ความสามารถ คุณสามารถมีความ เรามองว่าคุณมีความสามารถอะที่จะจัดการอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างช่วงนี้ ให้มันเข้าที่เข้าทาง ให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนในเรื่องของบ้าน นะคะ หมายถึงอะไร บางท่านได้บ้านใหม่ บางท่านได้รถใหม่ นะคะ บางท่านมีโชคกับบ้าน กับคนใกล้ตัวก็ได้ ใครจะไปรับทราบได้ล่ะนะคะ ตรงนี้อาจจะมีโชคก็ได้นะคะ มองในมุมดีๆนะ นะคะ หรือมีการทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน นะ กิจกรรมร่วมกันได้นะคะ ตรงนี้ ส่วน ช่วงนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรก็น่าจะมีปัญหากับใครบางคน นะคะ ปัญหาขัดขัดแย้งแย้งได้ หรือคุณอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไร สุขภาพร่างกายได้ไหมก็น่าจะได้ เท่าที่เห็นตรงนี้นะคะ หรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวาร หรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน กับคนในบ้าน กับคนในครอบครัวอันนั้นก็ได้ แต่ตรงนี้จะมองในมุมมองว่า จะมองในมุมมองว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากกว่านะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณได้ จะตัดสินใจจะบุกเบิกจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ร่วมกันกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวอันนั้นก็จะเด่นนะคะ ตรงนี้นะ ส่วนโชคช่วงนี้ชาวมิถุนจะมีโชคค่ะ บางท่านได้ของมีค่าของมีราคาของถูกใจนะ ใครจะไปรู้ล่ะคุณเดินทางแล้วคุณไปซื้อนู่นซื้อนี่ก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้ หรือคุณจะมีโชคจากใครสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะกำลังอาจจะมีโอกาสได้นะคะ ได้ข้อของของมีค่าของมีราคา เอ่อแล้วก็ โชคฟลุกโชคเสี่ยงก็มานะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน เน้นงานค่ะ งาน คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ พัฒนาตนเอง โชคมาตัวเอง นะคะ ดาวโชคมา ดาวอังคาร ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาทับลักคุณด้วย คุณก็มีโชคด้วย โชคไม่คาดคิด โชคไม่คาดฝันก็ได้นะคะ หรือหมายถึงอะไร คุณกำลังจะเกิดโอกาสอะไรดีๆเกิดขึ้น งานใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆ งานที่ไม่เคยทำ มันก็คือโชคนะคะ หรือคุณจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ อยู่เบื้องหลัง ให้คุณได้โอกาสดีๆนะคะ ตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้ ส่วนในเรื่องของความรักมา ความรัก แต่คลิปนี้เป็นคลิปของดาวพุธ ก็เลยจะมองในมุมมองของ คู่รักครอบครัว แต่เอ่อคนที่มีปัญหาก็จะบอกด้วย คนโสดก็จะบอกด้วย แต่เดี๋ยวรายละเอียดก็จะไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ คู่รักครอบครัว อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ เดินทางหรือการได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือการได้ทำบ้านใหม่ หรือการได้ปรับเปลี่ยนบ้าน ปรับปรุงบ้าน การได้รถใหม่ได้ทั้งนั้นนะคะ ระวังสุขภาพร่างกายของคู่ได้ไหมได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ อ่าส่วนสำหรับคนที่มีปัญหา ระวังเกิดปัญหาเกิดเรื่อง นะคะ ระวังเรื่องจะเกิดขึ้น เรื่องเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดได้ไหมได้นะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อะไรต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นปัญหาอยู่ในใจ ความรู้สึกอยู่ในใจนะ ความรู้สึกแบบว่าระวังระแวง สงสัย ระวังปัญหามันจะเกิดนะคะ ตรงนี้นะ ส่วนชาวโสดจะมีโอกาสมากๆเลยรักทางเลือกใหม่ นะคะ รักทางเลือกใหม่ คนใกล้ตัวได้ สังคมใกล้ตัวได้ นะคะ มาจากสายงานได้ ได้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้มาจากการติดต่อคอนเน็กใหม่ๆได้ นะคะ เขาเรียกว่ารักทางเลือกใหม่มาแล้วค่ะ ความรัก บางท่านได้กินเด็ก บางท่านได้พบอายุน้อยกว่านะคะ ชาวมิถุน นะคะ โอเค หรือคุณเด็กคุณก็อาจจะได้พบใครก็ได้แหละนะคะ ได้หมดนะคะ ตรงนี้ได้หมดนะคะ ความรักทางเลือกใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนนะคะ นั่นคือในเรื่องความรัก ส่วนบริบทโดยรวมเด่นโชคโอกาสนะคะ โชคและก็โอกาสการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ บ้านรถต่างๆนานานะคะ ตรงนี้และการขยายงานของคุณด้วย โชคมาด้วยค่ะนะคะ โชคมาเต็มๆนะคะ รู้สึกว่าคุณจะมีโชค หรือคุณจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นของเป็นทรัพย์สินมีค่ามีราคานะคะ ทีนี้เรามาดูกัน อันดับแรกเอางานก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นเล็งงานนะคะ ดาวพุธเป็นเล็งงาน มาดูในเรื่องของงานนะคะ โอ้โห งานโอกาสใหม่ๆมาค่ะ ถ้าคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรนะ นะคะคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่แม้แต่กระทั่งว่าคุณจะเปิดธุรกิจ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณค้าคุณขายหรือคุณอาชีพค้าขายอยู่แล้วช่วงนี้นะคะโชคมานะชาวมิถุนโชคมา อย่างน้อยๆเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะก็ทับลักษณ์ด้วยอ่ะ นะคะอันนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของโชคโอกาสใหม่ๆแล้วก็ช่วงนี้ใครที่เดินทาง ใครที่ทำงานรับจ็อบ นะคะใครที่ทำงานฟรีแลนซ์อันนี้จะเด่น งานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณอาจจะมีนายทุนมาก็ได้หรือคุณทำงานฟรีแลนซ์อยู่ดีคุณได้นายทุนใหญ่ติดต่อนายทุนใหญ่ประสบความสำเร็จได้นะคะตรงนี้มีนายทุนมาป้อนงานให้กับคุณ นะคะการเจรจาบางทีมันอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างแต่มันกลายเป็นความสมหวังมันกลายเป็นโอกาสใครต้องการเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง นะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงมากๆส่วนบางท่านนะคะเปลี่ยนงานแล้วได้ความเจริญเปลี่ยนแล้วได้ความรุ่งโรจน์เปลี่ยนแล้วได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงบางท่านเปลี่ยนบางท่านโชคมาเลยค่ะนะคะโชคงานใหม่มาอย่างเงี้ยโอกาสมาด้วยนะคะส่วนใครที่มีปัญหาขัดแย้งในสายงานก็ระวังนะคะ ระวังนิดนึงการผิดใจกันคำพูดอารมณ์ปะทะ นะคะการไม่เข้าใจกันหรือคุณอาจจะโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เราไม่ได้ทำเลยนะคะคุณอาจจะโดนใส่ร้ายคุณอาจจะโดนกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้คุณได้รู้สึกว่าฉันก็สู้คนนะฉันก็ไม่ไหวนะนะคะถ้าปัญหามันเยอะแบบนี้ฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่ละอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะแต่ถ้าไม่ได้ไปก็หมายถึงว่าคุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ นะคะในช่วงนี้นะปัญหาก็จบสิ้นไปค่ะนะคะ ส่วน ใครที่อยากจะเปิดร้านค้าร้านอาหารร้านคาเฟ่ร้านเครื่องดื่มร้านต่างๆร้านบริการต่างๆนะคะตรงนี้ ชาวมิถุนเด่น นะคะชาวมิถุนจะเด่น นะคะเพราะมันเป็นแรงงานแล้วก็ อย่าลืมว่ามีดาวราหูในงานนี้มีดาวราหูก็น่าจะมองในมุมมองว่าพวกสไตล์ร้านบริการร้านอาหารร้านคาเฟ่ธุรกิจเทาๆนะคะต่างๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เทาแบบผิดกฎหมายแต่มันเป็นร้านอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อ่าธุรกิจแปลกใหม่อย่างนั้นอ่ะได้ไหมก็ได้นะคะตรงนี้นะบริการต่างๆนานาก็จะเด่นเช่นกันนะคะ โอเคส่วน ระวังการโดนใส่ร้ายอย่างเดียวการโดนปัญหาในงานนะคะแต่จะมองในมุมมองว่า คุณเอาตัวรอดได้เพราะดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุดคุณจัดการได้นะคะหรือบางท่านอ่ะโดนกดดันมานานละ หมายถึงอะไรอ่ะฉันไม่ไหวละฉันจะหันกลับมาสู้อารมณ์ประมาณนั้น งานใหม่ค่ะ <laughs> งานใหม่มานะคะโอกาสใหม่ๆมา การติดต่อผู้คนคอนเน็กใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆโอ้โหช่วงนี้เด่นมากๆเลยนะคะโอกาสมาแล้วก็ที่สำคัญใครใครรองานใหม่ใครที่ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่ที่ต้องที่คุณรู้จักคนที่คุณเคยรู้จักนะคะคุณก็อาจจะมีโอกาสนะคะดวงส่งเสริมอยู่เบื้องหลังคุณได้ นะคะดวงส่งเสริมอยู่เบื้องหลัง ทีมงานเนี่ย ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะบางท่านเจอแบบนี้ มาดูในเรื่องของ โชคนะ เพราะคุณมีดาวอังคาร เรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคเอางานการเงินก่อนก็แล้วกัน นะการเงินและโชคเพราะบังเอิญว่าคุณมีดาวอังคารไงมาทับลัก นะคะเพราะดาวพุธเนี่ยคือดาวเจ้าตัวคุณด้วยดาวประจำตัวคุณด้วยอ่ะเดี๋ยวจะจะ ขอเปิดเงินเงินแล้วก็โชคหน่อย โชคมาค่ะเงินมา การค้าการเจรจาการค้าการขายได้เงินมา อยู่ดีเชื่อจะได้ลูกค้าเก่าๆกลับเข้ามาด้วยก่อนหน้านี้นิ่งสนิท นะคะแต่ช่วงนี้การเงินรั่วไหล ค่าใช้จ่ายไปกับอารมณ์ความต้องการอยากได้นู่นอยากได้นี่ข้าวของเหนือความจำเป็นได้ไหมได้ นะข้าวของนอกจากความจำเป็นอะนะของมีค่าของมีราคาของอะไรก็ได้ของคุณอะนะคะมันเป็นในเรื่องของของที่นอกเหนือจากความจำเป็นก็ได้หรือคุณมีค่าใช้จ่ายเป็นเงาตามตัวได้นะคะเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถอย่างเงี้ย นะแต่จะมองในมุมมองว่าช่วงนี้คุณติดต่อเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่นำพาโอกาสการเงินมาให้ทั้งนั้นนะคะได้ทั้งเก่าหวนกลับมาเก่าหมายถึงอะไรลูกค้าที่ต้องติดต่อสื่อสารที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเรานะคะพ่อค้าแม่ขายยังเด่นนะคะและที่สำคัญบางท่านมีความหวังมากๆนะคะอย่างเช่นที่บอกช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางค่าใช้จ่ายไปกับการเดินทางแต่การเดินทางของคุณมันไม่ได้การมันไม่ใช่เป็นการเดินทางแบบเปล่าประโยชน์คุณอาจจะไปเห็นอะไรอ่ะ และคุณมีความหวังอย่างเงี้ยอยากจะเอามาขายอย่างเงี้ยนั่นได้ทั้งนั้นเลยหรืออยากจะเปิดธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะก็เกิดโอกาสการงานของคุณทั้งนั้นนะคะเกิดโอกาสงานแล้วก็เกิดโอกาสเงิน โอเคชีพจรลงเท้าการเดินทางค่ะ ใครต้องเดินทางคุณจะมีความคิดแบบนี้นะคะคุณอาจจะมีอะไรก็ได้นะคะตรงนั้นน่ะมาเกิดมาเกิดได้มาปรับเปลี่ยนมาลงทุนมาเปิดร้านค้ามาทำขายของอะไรอย่างนั้นได้หมดตรงนั้นน่ะ นะคะ โอเคนี่คือในเรื่องของการเงิน นะคะในเรื่องของรายได้ส่วนรายจ่ายบอกแล้วมีรายจ่ายเป็นเงาตามตัวหนี้บ้านหนี้รถแต่คุณก็จัดการได้ในช่วงนี้ หรือบางท่านจะเดินเอกสารตั้งใจจะเดินเรื่องเดินเอกสาร นะคะ บางคนก็ต้องรีไฟแนนซ์ หรือบางคนจะรู้สึกว่า จะไปยื่นเรื่องกับสถาบันการเงิน ก็เรียกว่าการเดินเรื่องเดินเอกสารไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินจะมีโอกาสด้วยนะคะ บางท่านจะเอาบ้านใหม่ ได้ทั้งนั้น การเงินจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ เด่นมากๆแต่ก็มีจ่าย แน่นอนต้องมีจ่าย จ่ายในเรื่องอะไรเรื่องการเดินทาง จ่ายในเรื่องของรถ นะจ่ายในเรื่องของบ้าน ใครที่รอข่าวดีในเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนจะมีโอกาสได้ข่าวดีปรับขึ้นเงินเดือนด้วย แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือการเงินปันผลอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณหวังที่คุณรออยู่ด้วยนะคะในตรงนี้นะโอเค งานออนไลน์เด่น พ่อค้าแม่ขายอยากจะทำอะไรช่วงนี้โกยทรัพย์อย่างเดียวเร่งเจรจาเร่งติดต่อลูกค้าอย่างเดียวค่ะ ชื่อเสียงมาด้วย เป็นที่ยอมรับชื่อเสียงด้วยบางทีบอกต่อต่อกันอะนะเขาบอกต่อต่อกันอย่างเงี้ยหรือหรือคุณต้องเร่งเจรจาเร่งออกสื่อก็จะนำพาโอกาสนำพาชื่อเสียงและก็นำพาการเงินมาให้กับคุณนะคะของชาวมิถุน มาดูโชคกันละมาจากอะไรบ้าง มีทั้งโชคมีทั้งเสีย <laughs> เพราะดาวอังคารก็คือดาวเจ้าเรือนอาริและดาวอังคารก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะ อ่ะมาดูซิคืออะไร ทับลักษณ์นะคะ โชคเดินทาง เดินทางแล้วได้ของอะไรบางอย่าง หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะของถูกใจกับคนใกล้ตัวก็ได้นะ นะคะหรือช่วงนี้คุณจะมีใครสักคนสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังโอกาสใหม่ๆโอกาสการเริ่มต้นโอกาสการบุกเบิกในสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆได้ไหมได้งานที่ไม่เคยทำแต่อยากจะทำนะคะอยากจะพัฒนาตนเองอยากจะลองอยากจะสัมผัสอยากจะเรียนรู้โอกาสมาการสิ้นสุดงานเก่าๆการเริ่มต้นใหม่ก็คือโชคเช่นกันนะคะโชคการเงินช่วงนี้ค่ะ นะคะโชคการเงินช่วงนี้ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยโดยเฉพาะใครก็ตามนะคะที่ทำอาชีพอิสระอาชีพฟรีแลนซ์ งานรับจ็อบ ธุรกิจส่วนตัวจะเด่นมากๆหรือคุณช่วงนี้อยากจะทำอะไรร่วมกันกับใครในครอบครัวล่ะช่วงนี้ก็เด่นกับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะตรงนี้โอกาสก็มาเช่นกัน ใครเสี่ยงโชค ใครจะเสี่ยงโชค เอ่อ กับใครดีกับคนใกล้ตัว คนใกล้ตัว นะคะ ใครมีแฟนให้แฟนซื้อ ใครมีคนใกล้ตัวใกล้คนใกล้ตัวซื้อ ฝากเขาซื้อ ได้หมด มีโชคอ่ะมีทุน แต่ของคุณจะเป็นโชคทางไกลและบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้าย ที่อยู่อาศัยด้วย นะคะยกย้ายบ้านยกย้ายงานต่อไปแล้วนะ ส่วนเอกสารอะไรใดๆก็ระวังนะคะนิดนึง ระวังอะไรที่เราเดินเรื่องเดินเอกสารขาดตกบกพร่อง แล้วก็อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครด้วยนะคะราหู ดาวประจำตัวเล็งกับราหูอ่ะ มิตรมานะคะมิตรมาการลงทุนเสี่ยงเสี่ยงถ้าไม่ใช่เสี่ยงโชคแต่ถ้าเป็นการลงทุนเสี่ยงเสี่ยงเล่นหุ้นเทรดหุ้น ต้องรอบคอบนะคะต้องรอบคอบนิดนึงนะ นะคะหรือระวังอะไรใดๆก็ได้ที่เป็นมิตรมาโอเค ใครที่ต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นะคะดาวพุธคือการเรียนรู้ ความรู้เก่าๆความรู้ที่มีมานะคะงานที่เคยทำมา อยากจะสานต่ออยากจะลุยต่ออยากจะปรับเปลี่ยนและให้มันขยายผลต่อก็จะมีโอกาสในเรื่องของโชคของคุณ ยกย้ายเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรจะมีโอกาสได้ปรับเลื่อนขั้นขึ้นตำแหน่ง ใครที่หวังตรงนี้จะมีโอกาสมากๆทั้งยกย้ายด้วยแล้วก็ทั้งเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วก็การได้ปรับตำแหน่งและก็เงินเดือนนะคะตรงนี้นะ โอเค มาดูกัน อริทับลักษณ์มาดูสุขภาพสิคืออะไร แต่พุทธมหาอุดอะ เป็นอะไรก็น่าจะหาย ไม่เป็นอะไร นะคะถ้าจะมีอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ นะคะจริตอารมณ์สุขภาพก็คือสุขภาพจิตนี่แหละอารมณ์ อารมณ์ช่วงนี้สวิงหน่อยอารมณ์ช่วงนี้ดุเดือดหน่อยอารมณ์ช่วงนี้แบบว่าอาจจะมีอะไรแบบว่าทำให้คุณเกิดความหงุดหงิดหน่อยนะคะเกิดความหงุดหงิดใครใครก็ได้ที่ชอบมาก้าวก่ายชีวิตของคุณนะได้ทั้งนั้น นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวฉันจะ จัดการอะไรบางอย่างอารมณ์ประมาณนั้นแต่การจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างกับอารมณ์คุณทำได้อยู่แล้วนะคะอารมณ์ประมาณว่าเออถ้าถ้าถ้ามีใครมางี่เง่าใส่อย่างเงี้ยคุณจัดการได้ หรือบางท่านก็ให้ระมัดระวังนะคะการผิดใจกันกับใครก็ได้นะคะผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวนะ ใครที่มีเหตุปัญหาสุขภาพร่างกายไปหาปรึกษาหารือแพทย์ไปพบแพทย์ก็หายค่ะ นะคะก็จะหาย เพราะดาวเป็นมหาอุดแล้วอะ นั่นคือสุขภาพก็ไม่น่าจะมีอะไร หรือตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่ใกล้ตัวได้ นะคะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ใกล้ตัวได้ คนใกล้ตัวได้คนที่คุณรู้จักได้ สุขภาพ แต่ระวังอย่างเดียวในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเอง อุ้ย หรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทาง ก็อย่าประมาท ขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าใจร้อนอย่าใจเร็ว นะคะอย่าใจร้อนอย่าใจเร็ว แล้วก็บางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทาง บางสิ่งบางอย่างเงินทางไปเกี่ยวข้องกับงานบุญ หรือคุณอาจจะได้ข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างคนใกล้ตัวที่คุณจะต้องเดินทางไปงานบุญด้วย นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่ก็ระวังดีดีกว่า นะคะระวังไว้ดีกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะ อะไรก็ตาม อย่าใจร้อนขับขี่ยวดยานพาหนะ สองเอ่อ ระวังเรื่องของสุขภาพคนใกล้ตัวแต่ตัวตนของคุณไม่น่าจะมีปัญหา นะคะตัวตนของคุณไม่น่าจะมีปัญหาเป็นอะไรก็รักษาค่ะรักษาแล้วก็หาย หรือบางท่านจะมีเหตุในเรื่องของการเตรียมความพร้อมการปรึกษาหารือการผ่าตัดการผ่าเจาะได้ นะคะตรงนี้ได้ระวังปัญหาสายตาด้วย นะคะระวังปัญหาสายตา โอเค บ้าน เพราะดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนพันธุ มาดูบ้าน แล้ว เรื่องปกติทั่วไป นะคะ คลิปปกติลงให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นคลิปของดาวพุธก็พยายามเน้นอะไรก็ได้ที่มันไปเกี่ยวข้องกับดาวพุธทั้งนั้นเลยพยายามจะเน้นให้ครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะครอบคลุมได้นะคะ บ้าน มีโชคทำอะไรธุรกิจกิจการทำร่วมกันอยากจะบุกเบิกอยากจะทำอะไรใหม่ๆตรงนี้มันบ่งบอกถึงคนอยากจะเปิดร้านค้าด้วยนะคะตรงนี้ อ่าโอกาสมานะขายอะไรก็ได้ค่ะ ร่วมกัน นะคะตรงนี้มันก็เด่น หรือบางท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการได้บ้านได้ทรัพย์ใหม่ นะคะการได้บ้านได้ทรัพย์ใหม่ได้ บางท่านได้อะไรที่มันมีค่ามีราคาได้ของบางสิ่งบางอย่างก็ยังได้ค่ะ นะคะใครที่อึดอัด คนในบ้าน หรือตัวเองอึดอัด อารมณ์อยากเที่ยวเอ๊ะอยู่อารมณ์ชีพจรอยู่ไม่ติดบ้านอย่างเงี้ยอยากเที่ยวอะเที่ยวนะคะอันนั้นไม่เป็นไร มีเรื่องของการทำบ้านปรับปรุงบ้าน บางท่านได้ย้ายบ้าน แต่ให้ระวังเหตุอะไรที่ก็ตามที่เกิดขึ้น ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนในบ้าน หรือแม้แต่กระทั่งว่าการขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทหรือบางท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนรถ ได้หมด ได้รถใหม่ นะคะ มีเรื่องของปัญหาของผู้ใหญ่ในบ้านก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันไม่ว่าปัญหาตรงนั้นมันจะเป็นปัญหาการขัดแย้ง หรือปัญหาตรงนั้นมันจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะ หรือบางคนรู้สึกว่า อยากจะอยู่ในสังคมใหญ่ๆอ่ะภายในครอบครัวของเรา เอ่อหรือตัวเราเองเพราะตรงนี้ไม่ได้มองถึงคนที่มีครอบครัวจะมองเกี่ยวข้องกับคุณเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะคะจะมองแค่ว่าบางท่านเนี่ยอยู่ครอบครัวใหญ่รู้สึกถึงการอึดอัดอยากจะมีมีบ้านเป็นของตัวเองบางท่านอยากจะมีคอนโดเป็นของตัวเองนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้คุณกำลังเล็งๆหาที่ทำกินอยู่ก็ยังได้ นะคะอยากจะทำธุรกิจอยากจะทำธุรกรรมอยากจะเปิดร้านค้าร่วมกันกับใครก็ได้ตรงนี้ก็เด่นเช่นกันนะคะตรงนี้นะโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้แล้วก็ งานคู่ขนานใดๆต่างๆนานามันจะเกิดขึ้นนะคะ ใครอยากจะยื่นเรื่องกู้เงินกู้ผ่านกู้เลยค่ะอยากจะกู้ตอนนี้นะคะอยากจะยื่นเอกสารตอนนี้ก็ระวังนิดเดียวเองก็คือในเรื่องของเอกสารที่มันขาดตกบกพร่องหรือธุรกรรมอะไรต่างๆนานา ธุรกรรมอะไรต่างๆนานาที่ก่อนหน้านี้มันยังติดปัญหาติดประเด็นในเรื่องของเอกสาร นะคะเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถใดๆก็แล้วแต่ คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินธุรกรรมจัดการเอกสาร บ้านช่องต่างๆนานาสำเร็จก็เป็นได้นะคะนี่คือในเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินนะคะตรงนี้ไม่ได้มองเรื่องของความรักนะคะจะบอกทุกทุกเพศทุกเออเขาเรียกว่าทุกวัยนะคะทุกวัยใครอยากจะได้บ้านใครอยากจะเดินเอกสารเกี่ยวข้องกับบ้านก็สำเร็จสำเร็จผลนะคะก่อนหน้านี้คุณมีการขัดขัดแย้งแย้งในเรื่องของเอกสารยังไม่สำเร็จเสร็จสับกับวงศาคณาญาติอย่างเงี้ยคุณก็จะมีเกณฑ์การเดินเรื่องเดินเอกสารบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จเสร็จสับไปนะคะแล้วบางท่านช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรทรัพย์สินเก่าทรัพย์มรดกก็ได้นะทรัพย์สินเก่าทรัพย์มรดก ได้มาทั้งนั้นที่ทางที่ดินนะคะ โอเค นี่คือเรื่องของดาวพุธชาวมิถุน มาดูบทสรุป มิถุนสิ่งสิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณต่อจากนี้ไปมันคือสิ่งดีๆทั้งนั้น มันคือความมั่นคงมันคือความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองทั้งนั้น ใครที่ต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆโลกการสื่อสารใหม่ๆโลกโซเชียลใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น นะคะ การค้าการขายการเจรจาการติดต่อ งานงานออนไลน์ขายออนไลน์เด่นใครที่ต้องเดินทางไกลอาจจะมีโอกาสได้เดินทางการเดินทางของคุณมันเป็นการมันมีผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณมาคุณมีเกณฑ์การเดินทางแต่คุณอาจจะมีความคิดจุดประกายว่าเอ้ยตรงนั้นแหละคืออะไรที่เราอยากจะทำ ไอเดียตรงนั้นน่ะล่ะหรือคุณไปเห็นสินค้าอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอยากจะขายอ่ะได้หมดนำเข้าส่งออกสินค้าได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นเงินมานะคะความมั่นคงมา รถมา ความสำเร็จมานะความสำเร็จจุดเปลี่ยนแปลงมา จุดเปลี่ยนงานมาทั้งนั้นเลยค่ะนะคะจุดเปลี่ยนแปลงมาด้วยและจุดเปลี่ยนงานมาด้วย โอเค ระวังใครก็ได้ทำให้คุณเบื่อหน่ายเท่านั้นเอง หรือเป็นช่วงนี้เป็นช่วงของที่ว่าคุณจะจัดการ เติมเต็ม ความรู้สึกของคุณในเรื่องของอารมณ์จริตนึกคิดกลับมาทบทวนเป็นช่วงของการกลับมาทบทวนก็ได้ว่าเอ๊ะสิ่งใดๆที่เราเราอยากจะทำสิ่งใดๆที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนสิ่งใดๆที่รู้สึกว่ามันมันมันไม่ดีคุณอาจจะมีในเรื่องของการจัดการการกลับมาทบทวนบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะในช่วงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวมิถุน นะคะมิถุนมีเกณฑ์เดินทางทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ งานโอกาสมานะคะเปลี่ยนงานย้ายงานปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับตำแหน่งขึ้นตำแหน่ง นะคะทั้งนั้น โชคมาด้วยนะคะโชคมาด้วยก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมิถุนขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามรับฟังรับชมและก็ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้ทุกท่านช่วงนี้จังหวะชีวิตช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆทั้งดาวประจำตัวนะคะ เป็นมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตรเนี่ยมันมันมีอะไรที่มันมันเด่นมากๆอยู่แล้ว นะคะมันมีอะไรที่มันเป็นโอกาสอยู่แล้ว ความสำเร็จจุดเปลี่ยนนะคะจะเกิดขึ้นขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ